บิงเล่นอะไร
ก็เจอให้เล่นทีโมไม่ใช่เหรอ
นี่ไหมบิง คู่หูพี่น้องนี่ปะล่ะ
ไม่ได้เอาโอ้ไม่เอา
ยาโอะ บิงเล่นโยเนะหรือยาโอะเลือกเลย
เล่นไม่เป็น
เราจะเป็นพี่น้องที่แสนดีกัน กดโยเนะมา
กลัวยับไอ
มึงโดนเนโอะคู่อื่นต้องคู่อื่นต้องกลัวแล้วแน่ที่ไม่ใช่คุณทำไรกับอากาศอ่ะ
้
แบบเฮ้ยคู่นี้ตึงคู่นี้ตึง น่ากลัว ความจริงนั้น
โยเน first time เลยนะเฮ้ยมี skin ว่ะเอามี skin มาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยอันนี้โจโจโจ
เล่นน้อยคอยนานแน่ตาเนี้ยสภาพอะ
กูแพ้ก็ไปอาบน้ำแล้วหนีเริ่มเล่นแล้ว
เดี๋ยวนี้ บัตเตอรี่ถูกล็อกคู่ด้วยสภาพเราสองคนปล่อยลมด้วย
ตอนหลัง พร้อมกัน ก็พอจำเป็นด้วยนะ
ห้ามกีฬามันมันหาดูยากเดี๋ยวนะมันเล่นยังไงเนี่ย แน่นะ
เอาแล้วคู่แรกเจอใคร
คนแรกเจอคาไอชาโคกับดาดาเลียส
ไอ้หมูหมูหมู หมูหมู
เอา เอาอะไรเป็นเบอร์หมูวะ
เรานะหมู เอฟ เค คนหนึ่ง บิงฆ่าจะให้ตายเป็น เอฟ เค คนหนึ่งลุมคนนี้แหละ
เออ ฮะ
บอกแล้วหมู
ทำไมโผล่ตรงนี้อะ
บอกแล้วหมูหมู ตัวจริงไปไหนแล้วก็ไม่รู้บิงมันตีตัวปลอมกันอยู่ป่ะ
ไม่นี่ไง
นี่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  ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแล้วพวกมึงอะ
ไปนู่นแล้ว
เฮ้ย เป็นใครวะเนี่ย
อ่ะมึงอยู่ได้เฮ้ยมันเอาเพื่อนมันมาดูกู เอาเพื่อนมึงออกวงบีบไปแล้ว
เออมัน
ดอกไม้อยู่ไหนอ่ะ
เออยังอยู่บิงออกวงอะไรอะ
อ่ะยังอยู่เหรอ
ตายแล้ว
ไปไหนอีกแล้ว
มึงจะหายตัวทั้งเกมเลยเรื่องไงวะเพื่อน
ยังไงให้มันอยู่ข้างนอกไปละ
มึงจะหายตัวทั้งเกมเหรอฮะ ฮึฮึ
อ๋อโอเค knock up ได้นิดนึงไง ถ้ามี knock up นี่ก็
โอเค
<laughs> คิดอีกแล้วคิด
เฮ้ย
combo ในฝันอีกแล้ว
เอา หนึ่งไปโดนมอริไกเซอร์หนึ่งหนึ่งแน่เลยใคร
เออ
มาดิ เอาละเป็นกูละ มาเลยน้องมาเลยมาเลย วิ่งอย่างเดียวชีวิตเนี้ย
อยู่ตรงไหนวะ
เฮ้ยสองหนึ่งพายุ เอ้
สวย
ยเอาดิ เอาดิ เอาดิน้อง
เอ้ ยเพลงดาบลนลาน
นานแล้วครับนาเป็นแล้วครับทุกคน
<laughs> สะกดเขาว่าชนะเป็นแล้ว มันออกอะไรวะเนี่ย
เออเออนั่นแหละประเด็นหลักเลย
<laughs> ออกอะไรวะเนี่ย
นั่นแหละคือปัญหาหลักเลย
<laughs> เล่นไงวะ
สวัสดีน้องมาตีเข้ามา อะไร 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 อะไรอืออะไร
เอ้ย
มันยังไง มันยังไง เพลงดาบลนลาน
เพลงดาบลนลาน
งานไวงานไว
เพลงดาบลนลานเอาของถูกปะก็ไม่รู้
เท่เจอที่หนึ่งที่ยังไม่แพ้ใครเลยว่ะ
โอ้โห สภาพ
ยังไม่แพ้ใครเพราะมึงยังไม่เคยเจอกูไงล่ะพวกมึงอ่ะ บิง
เฮียมันซะด้วย
ร้อยบิงโดนไฟล่อแล้ว เฮ้ยสวยโอ้โหสุดยอด
เอ้
โอ้โหโอ้โห
ย
มันไม่ตายวะ มึงตายดิเฮ้ย
เออด
เฮ้ยจับเมื่อกี้โคตรโหดอ่ะ
ี คู่ที่หนึ่งที่ยังไม่แพ้ใครเพราะยังไม่เจอเราอ่ะสุดยอด
จำคำเมื่อกี้ได้ไหม
จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้
จำไม่ได้พูดอะไร
ทำอะไรลงไปไม่รู้
เห็นเขาพิมพ์ถามว่าอะไรตีอะไรเร็วอะไร เรียบอ่อนตัวเบลเลอร์เลยเฮ้ย บิงอันติมายังแต่เมื่อกี้เนี่ย
อันติไปแล้วอันติไปแล้ว
เอาอ่อนไม่โดนแล้วน้อง เห็นมันเห็นมันเกอร์ตาย
เอาเอาเอาไม่ได้ก็
ไม่ตาย
เออ
ตายเถอะไอ้ห่า เอา
ริมนุ่น
ไปไปไปบิงฟันมัน
เฮ้ย
เอามันเอามัน ไหน แม่งตัวใหญ่ไม่ลุกยกหน่อยยกไม่ขึ้นตัวใหญ่ เออ เออ
เออ
ได้เมนใหม่จริงว่ะ
เฮ้ยสนุกว่ะโยเนะอ่ะ